เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ 7 บาปอีกแล้วนะฮะ กับอัปเดต patch ประจำวันที่ 30 เดือน 5 นะฮะ เป็น patch สุดท้ายสำหรับเดือน 5 แล้วนะฮะ โดยเนื้อหาอัปเดตของอาทิตย์นี้จะมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ เรามาถึงอัปเดตแรกกันเลยนะครับ กับตัวละครใหม่ บันแสง Festival ครบรอบ 4 ปีนะฮะ กับผู้ข้ามขีดจำกัดบัน โดยตัวละครบันเนี่ย passive ก็จะมีดังนี้นะฮะ เมื่อเริ่มต่อสู้เนี่ยเพิ่มความสามารถด้าน พลังชีวิตแก่พวกพ้อง อัตลักษณ์ 7 บาปเนี่ย 5% นะฮะ และเมื่อโจมตีศัตรูที่มี mark อยู่ จะสร้างความเสียหาย critical เมื่อทำความเสียหาย critical แล้วเนี่ยก็จะลบเอฟเฟกต์นี้ออกนะ เอฟเฟกต์ที่สร้างความเสียหาย critical แล้วก็มี เพิ่มลดความเสียหาย เพิ่มความสามารถลดความเสียหายแก่อัศวิน 7 บาปเนี่ย 20% ด้วยนะฮะ skill หนึ่ง skill หนึ่งจะเป็น skill debuff นะฮะ สร้าง damage 180% ของพลังโจมตี แล้วก็เพิ่มอัตราเจาะเกราะ 3 เท่า แล้วก็มี effect mark ลบ 100% ความเสียหาย critical 2 turn นะฮะ โดย mark ก็คือถ้าเกิด mark เนี่ยมันก็จะเอาไว้ใช้คู่กับ passive นะฮะ ก็คือ ถ้าเกิด เราใช้ skill นี้แล้วก็ติด mark -100เนี่ย แล้วก็ เราใช้ตัวละครอื่นเนี่ยตีซ้ำไปเนี่ยมันก็จะเกิด critical นะฮะ เรามาที่ skill ต่อไปกันดีกว่าครับ skill ต่อไปสร้าง damage 150% ของพลังโจมตี นะฮะ แล้วก็สร้าง damage เพิ่มเติมเนี่ย 25% ต่อ debuff ที่ติดศัตรูทั้งหมดนะฮะ แล้วก็เพิ่มความเสียหาย critical คูณ 2 ด้วยนะครับ โดยสูงสุดเนี่ย จะสร้าง damage 25% เนี่ยสูงสุดได้ 7 ครั้ง ต่อ debuff เนี่ยน่าจะ 7 ครั้งนะประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ถ้าไม่ตาย <coughs> เนี่ยจะเพิ่มความเสียหาย 5% ต่อ debuff ที่ติดศัตรู <coughs> แล้วก็สร้าง damage เนี่ย 400% ของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมดนะฮะ แล้วก็เมื่อตัวเองอยู่บนสนามเนี่ยลดความสามารถด้านโจมตีของศัตรูทั้งหมด แล้วก็เพิ่มความสามารถด้านโจมตีของตัวเองเนี่ย 3% สูงสุดอยู่ที่ 9% นะฮะ แล้วก็ไม่สนอัตราทนทานด้วยนะ ถือว่าเป็น skill ที่ แรงอยู่นะ ถ้าเกิดมี debuff เยอะด้วย เยอะเยอะด้วยเนี่ย ก็คือ skill นี้ก็แล้วก็ไม่สนอัตราทนทานด้วยเนี่ย ulti นี้น่าจะเป็น ulti ที่แรงอยู่ นะฮะเราไปที่อัปเดตเนื้อหาถัดไปกันเลยดีกว่าครับ โดยเนื้อหาถัดไปนะฮะก็จะเป็น เนื้อเรื่องบทที่ 27 นะฮะการมาของความสิ้นหวัง ก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะฮะรับเพชรหลังจบเนื้อเรื่อง หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าจบบทนี้แล้วจะได้เพชรไหมนะฮะถ้าได้ก็ 30 เพชรเอาไว้เปิดตู้บันนะ แล้วก็นี่ บทวิวัฒนาการอัศวินระดับสูง LR หรือ Legendary Rare นะครับตัวแรก ของเกม <coughs> กับ Lord Wayne Meliodas ระดับ LR นะฮะ โดย เราไปดู skin เราไปดู skill ของเขาดีกว่าว่ามันจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างนะฮะ นี่นะฮะแยกร่างสมจริงเมลิโอดัส นะโดย passive ที่ปรับเปลี่ยนเนี่ยก็จะมีดังนี้นะฮะ ก็คือเมื่อโดนโจมตีแล้วเกิด critical เนี่ยก็คือจะเพิ่ม rank นะอันนี้เป็น passive ปกติของเมลิโอดัสนะฮะที่ไม่ใช่ LR นะก็จะมีประมาณนี้แล้วก็ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็คือจะเพิ่ม rank ของผู้ปองทั้งหมดก็คือเป็น passive ที่ดีเลยนะฮะก็คือถ้าเกิดโดนโจมตีไม่ว่าตัวผมไม่แน่ใจนะว่าจะเป็นแค่ดัตหรือว่าตัวไหนก็ได้ที่โดนโจมตีแล้วเกิด critical เนี่ยก็คือ การ์ดทั้งหมดของฝั่งเราเนี่ยก็คือจะเพิ่ม1ขั้น แล้วก็จะได้ความสามารถป้องกัน critical 30% ด้วย ก็สูงสุดอยู่ที่ 90 ก็คือ skill นี้มันจะไม่โกงเกินไปนะเขาก็เลยป้องกัน เขาก็เลยให้ ความสามารถป้องกัน critical มาด้วยจะได้เกิด ยากๆนะฮะ ไม่งั้นมันจะโกงเกินไป <laughs> ผมว่า แล้วก็ทุกครั้งที่ rank ของการ์ดเนี่ยเพิ่มด้วยความสามารถ เมื่อโดนโจมตีแล้วเกิด critical เนี่ย จะเพิ่มความสามารถด้านโจมตีอีก 10% นะ เป็นเวลา3 turn สูงสุดอยู่ที่ 5 ครั้งด้วย เรามาดู skill 1ที่เปลี่ยน skill 1เนี่ยสร้าง damage 240% จากพลังโจมตี แล้วก็ นี่ก็จะเป็น skill เดิมนะก็จะมีแค่นี้แล้วก็ ที่เพิ่มมาเนี่ยจะเพิ่มอัตรา critical 3 เท่า นะฮะแล้วก็เพิ่มเกรดท่าไม้ตาย2จุดที่ขั้น3อันนี้ก็จะเป็นของเก่าอยู่แล้วที่เพิ่มมาก็จะมีแค่เพิ่มอัตรา critical 3 เท่านะฮะ ส่วน skill 2เนี่ย ถือว่าผมว่าเป็น skill ที่ buff มาได้ดีระดับหนึ่ง นะพิมพ์ผิดด้วยโอเคไม่เป็นไรนะฮะ ก็คือ skill 2เนี่ยจะสร้าง damage เป็น skill หมู่นะฮะ 150% แล้วก็ไม่สนป้องกัน ก็คือของเก่าเนี่ยจะมีแค่นี้แล้วก็ที่เพิ่มมาเนี่ยคือห้ามฟื้นฟูนะพิมพ์ผิด อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะก็คือห้ามฟื้นฟู ถือว่า ดีเป็น skill ที่ดีนะฮะตีไม่สนป้องกันแล้วก็ห้ามฟื้นฟูด้วย ต่อไป skill ulti ก็คือของเก่าเนี่ยก็คือจะสร้าง damage เพิ่มจะสร้าง damage นะฮะเพิ่มตามจำนวนการ์ดของลอสเวนเนี่ยที่อยู่บนมือใบละ 20% นะฮะประมาณนั้น แล้วก็ของใหม่เนี่ย ก็คือจะเพิ่มค่าสถานะทั้งหมด ของพวกพ้องเนี่ย 20% 2 turn แล้วก็สร้างความเสียหาย เพิ่ม 300% ของพลังโจมตีของแก่ศัตรูทั้งหมดนะฮะ โดยไม่สนใจธาตุก็คือ ไม่สนใจเรื่องแพ้ธาตุนะฮะ คือตัวดัตเนี่ยเป็นสีแดง ถ้าตีสีฟ้าเนี่ยก็คือไม่สนใจเหมือนกันนะฮะ เพราะ ก็คือ ไม่ได้โดนลด damage เพราะว่าเสียเปรียบธาตุนะฮะ ประมาณนั้น ก็คือตีได้ทุกธาตุ damage เท่ากันหมด <coughs> แล้วก็สร้าง damage เพิ่มเนี่ย 20% ต่อการ์ด บนมือตัวเอง1ใบนะฮะ ก็คือเป็น skill ulti ก็คือ buff มาเนี่ยถือว่าดีในระดับที่เรียกว่าเอากลับมาลง arena ได้เลยน่าจะติด meta สำหรับเมลิโอดัสลอดเวน LR นะ เราไปที่อัปเดตถัดไปดีกว่า แล้วก็เพิ่มวัตถุดิบสำหรับวิวัฒนาการตำนานนะ ก็คือ คัมภีร์อัปเดต LR นะ โดยวิธีได้เนี่ยก็คือ จะต้องเล่นคอนเทนต์ใหม่ Arena Hero หรือไม่ก็ เขาวงกตใต้ดิน ประมาณนั้นนะ แล้วก็นี่ไงคอนเทนต์ใหม่ Arena Hero โดยใช้พลังงาน 60 สำหรับการเข้า 1 ครั้งนะฮะ โดยวิธีการเล่นเนี่ยก็คือจะเลือก 1 จาก 5 ลีกที่มีระดับความยากต่างกันเพื่อต่อสู้กับศัตรู 3 คน โดยศัตรูจะมีทีมป้องกันเนี่ย 5 ทีมที่ประกอบไปด้วยอัศวินทั้งหมด 4 คนนะฮะ หากโค่นทีมป้องกันทั้งหมดได้ก็จะชนะการต่อสู้ หากชนะการต่อสู้แล้วเนี่ยก็ กับทีมป้องกันของศัตรูการต่อสู้จะดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง และหากพ่ายแพ้จะสามารถจัดทีมใหม่เพื่อท้าทายต่อได้นะฮะ หากศัตรูทั้งหมดในลีก หากชนะศัตรูทั้งหมดในลีกเนี่ยก็จะได้รับเหรียญ Arena Hero ก็เหรียญเนี่ยก็เอาไว้ใช้ เพื่อซื้อวัตถุดิบ สำหรับวิวัฒนาการเป็น LR นะฮะ โดย Arena Hero เนี่ยจะดำเนินการเป็นเวลา 4 สัปดาห์ โดยจะรีเซ็ตข้อมูลการท้าทายและรางวัล ทุกสัปดาห์นะฮะ ก็ถ้าเกิดสู้ไปเรื่อยๆแล้วไม่ไหวเนี่ยก็สามารถใช้ฟังก์ชันเลือกลีกใหม่เพื่อเริ่มท้าทายอีกครั้ง ในลีกที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็จะมี buff สำหรับอัศวินบางตัว ให้ใช้ ในบางซีซั่น ก็จะแบบยังไงเดี๋ยวกันในแต่ละซีซั่นเนี่ยจะมีอัศวินที่ถูก buff ขึ้นนะฮะในซีซั่นนั้นๆ ก็คือจะ buff แค่บางตัวนะฮะ ก็คือจะใช้ skill และเอฟเฟกต์เนี่ยทุกอย่างเนี่ยก็คือเหมือนคอนเทนต์ PVP ปกติเลย แต่ว่าคอนเทนต์ Arena Hero เนี่ยคือเป็นคอนเทนต์ PVE นะ ไม่ใช่ PVP แล้วก็ถ้าเกิดเนี่ยการต่อสู้หยุดชะงักเนี่ย ก็คือจะถูกปรับแพ้ก็เหมือนกับลง PVP นะถ้าเกิด เรา เด้งหลุดหรือว่าเน็ตมีปัญหาเนี่ยก็จะโดนปรับแพ้ใน Arena นะก็จะเหมือนกันปกติ โดยของแรกเนี่ยก็จะมี ตามนี้นะ100เหรียญแลก1เหรียญเอาไว้ทำ LR ผมไม่แน่ใจว่า LR เนี่ยเขาใช้เยอะแค่ไหน เดี๋ยวลองย้อนกลับไปดู LR 1ตัว LR 1ตัวเนี่ยใช้100เหรียญ โอ้ว้าว100เหรียญ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่า1อันเนี้ยแลกได้100เนี่ยแลกได้1ไม่แน่ใจว่า ร้านค้าซีซั่น Arena ก็คือ แลกได้มากน้อยแค่ไหน น่าจะแลกได้100ซีซั่น1น่าจะแลกได้100ครั้ง น่าจะประมาณนั้นนะ1ซีซั่นแลกได้100แล้วก็ อันนี้ ผมไม่แน่ใจเรื่องอัตราเหรียญนะว่า1เหรียญเนี่ยแลกของพวกนี้ได้เท่าไหร่ เดี๋ยวก็ยังไงรอดูกันในเกมแล้วกันนะ แล้วก็จะมี costume ใหม่2ตัว ก็จะมี costume ของบัน นะ3ชุด แล้วก็เมลิโอดัสลอสเวน ก็เป็นชุดเก่าแล้ว แต่สำหรับใครที่ยังชุดไม่ครบก็สามารถหาจับจองมาได้กับชุดลอสเวนนะฮะ แล้วก็ชุดบัน ชอบชุดไหนก็ จัดกันได้นะฮะ แล้วก็เพิ่ม artifact ใหม่ ฉลองครบรอบ 4 ปี ก็เอฟเฟกต์เซตนี้ก็จะเพิ่มความสามารถเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดของอัศวินเผ่ามนุษย์ นะ สูงสุดอยู่ที่ขั้น 5 เนี่ย สูงสุดอยู่ที่ 7% แล้วก็ลด damage ที่ได้รับจาก skill เดียวเนี่ย สูงสุดอยู่ที่ 10% นะฮะ ก็ดีนะฮะ ถือว่าเป็นเซต artifact ที่ดีอยู่สำหรับสายมนุษย์ แล้วก็นี่เลยไฮไลท์ ก็เป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ ของ เมลิโอดัสลอสเวนแล้วก็ ราชินีเดียเน่นะฮะ โดยลอสเวนเนี่ยก็คือเพิ่ม damage ที่ตนเองสร้างเนี่ย 10% ต่อเกจไม้ตายของตัวเอง 1 จุด โดยรวมแล้วเนี่ยถ้าเกิด ถ้าเกิดมันมาแบบ เป็น เมลิโอดัสตัวเก่าเนี่ยก็คือมันก็ ไม่แรงผมคิดว่ามันน่าจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเกิดอัพเป็น LR แล้วเนี่ย มันน่าจะมีผลเยอะอยู่นะฮะ1จุดนะ ก็คือด้วยความสามารถใหม่ที่ ได้มาด้วยนะฮะ แล้วก็ต่อมานะฮะก็เดียนเน่ก็คือทุกครั้งที่ตั้งท่าเนี่ยเพิ่ม damage ที่อัศวินผู้ครองสร้างเนี่ย 30% 2 turn อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะก็คือเป็นได้ทั้งแท้งแล้วก็ buff เป็นได้ทั้งแท้งแล้วก็ damage ด้วยนะฮะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าตัวเองเนี่ยได้ด้วยนะไหมเพราะว่ามันเขียนว่าเพิ่ม damage อัศวินพวกพ้อง แต่คิดว่าน่าจะได้นะเดียนเนี่ยก็น่าจะตีแรงขึ้นเพราะว่าปกติก็ตีแรงอยู่แล้วถ้ารับ damage เยอะๆนะ แล้วก็ร้านค้าเหรียญเฟสสำหรับใครที่ได้ตัวเฟส ซ้ำๆเยอะๆเนี่ยก็เอามาแลก ตัวที่ไม่มีหรือว่าตัวที่ ulti ยังไม่ครบได้นะ แล้วก็ สงครามกลุ่มอัศวิน ก็ ซีซั่นนี้ก็จะเป็นเคลาร์กนะฮะ แล้วก็แพ็กเกจ เติมเงิน ประมาณนี้ นะ อันนี้แพ็กเกจอันนี้น่าสนใจนะอันนี้น่าสนใจปรับเป็นเลเวล 91 ตัวเนี่ยอันนี้น่าสนใจแต่ว่าราคาเท่าไหร่อันนี้ยังไม่รู้นะเราไปดูในเกม น่าแพ็กเกจ 4 ปีก็ตามมีเซตเลือด แล้ว ก็ สุ่ม power up อันนี้ step up อันนี้ก็ดีนะฮะเซตราคานี้อันนี้ขายของ step up เนี่ยอันนี้น่าจะสูงสุดอยู่ที่800มั้งก็คือ3เซตเนี่ยรวมกันแล้วก็800ก็ แล้วแต่นะแล้วแต่คนผมว่ามันอันนี้น่าจะคุ้ม แล้วก็ <coughs> แพ็กเกจทำอาวุธศักดิ์สิทธิ์ ก็คือของเมลิโอดัสกับเดียนเน่เนี่ยจะใช้เป็น ตัวงูบอสงูนะฮะจำชื่อไม่ได้แล้ว <laughs> ชื่อ เอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันนะก็คือใครที่เกิดลงบอสงูไม่ไหวเนี่ยก็เรามีแพ็กเกจให้ นะฮะกับ น่าจะ 1,400มั้งครับถ้าจำไม่ผิดแพ็คนี้ สำหรับใครที่ไหวก็ สามารถจัดได้นะฮะก็แล้วแต่นะฮะ ก็คือเติมก็ได้ไม่เติมก็ได้แล้วก็นี่ กิจกรรมครบรอบ4 ปีนะฮะก็เช็คชื่อ ก็จะมีแจกเพชร300 1 เดือน ก็รับไปเลยนะฮะ300แล้วก็ แจก ตั๋วแกน festival นะฮะโดยตั๋วแกนเนี่ย ก็จะเอาไว้เปิดแบบกิจกรรมนะฮะ นี่กิจกรรมอันนี้จัมกี้บ็อกนะฮะ โดยของรางวัลเนี่ยก็จะมีตามนี้นะฮะ1เนี่ยก็คือฮอกแล้วก็ตามนี้เลย ก็ใครที่ไม่มี เฟเนี่ยก็ ถือว่ากิจกรรมนี้ก็ดีนะ แล้วก็มีตั๋ว UR Season 1 ใบ อันนี้ก็ดี โดยในตั๋วเนี่ยก็จะมี Diane Summer List คริสต์มาสแล้วก็มาโทน่าฮาโลวีน <coughs> Diane Wedding แล้วก็ เอเลน วาเลนไทน์ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ย ตัวที่น่าเลือกเนี่ยก็จะมี โดน่ากับ Diane Summer นะ มี2ตัวนอกนั้นถ้าเกิดใครมี2ตัวนี้แล้วก็เลือกตัวอื่นก็ได้ครับ แล้วแต่ความชอบ แต่ใครที่ยังไม่มีเนี่ยผมก็ แนะนำ2ตัวนี้ แล้วแต่เลยครับ2ตัวนี้เลือกตัวไหนก็ได้ โดย Diane เนี่ยก็คือเอาไว้ลง ก็เป็นตัวดีนะฮะ ตัว All Content ส่วน โดน่าเนี่ยก็เอาไว้ลง บอสหาวุศักดิ์สิทธิ์นะฮะ กิฟฟิน ตัวกิฟฟิน ถ้าเกิดใครยังไม่ผ่านหรือว่าไม่มีตัวแท้งดีๆก็ ตัวนี้ได้ แล้วก็กิจกรรม Grand Festival นะฮะ ก็คือทำครบกิจกรรมก็ได้รับเหรียญ เลเวล 90 1 ตัว นะฮะ แล้วก็แจกตั๋วสุ่ม Festival บัน 10 ใบ แล้วก็มีกิจกรรม buff ปกตินะ แล้วก็บิงโก อันนี้ก็แจกของ ปกติ นะไม่มีอะไรแล้ว ก็จะมีเซต ตกแต่งเขาเรียกอะไรบาร์ เซตใหม่นะ แล้วก็มีอีเวนต์บอสพาลาด นะฮะ อย่าลืมลงแล้วก็เอาไปแลกของกันด้วยนะฮะ ก็จะมี สูตรอาหารพิเศษ นะฮะ เป็นเค้ก 4 ปี แล้วก็นี่เอฟเฟกต์ ก็จะมีเค้ก มีไวน์ แล้วก็มีสเต็ก โดยเค้กเนี่ยก็ เพิ่มปริมาณได้รับเศษความทรงจำจากหอคอยต้นไม้เนี่ย 10% เอ้ย ไม่ใช่ 10% 10 ชิ้น อันนี้ก็ดีนะ ก็ เศษต้นไม้โลกเนี่ยเอาไว้แลกของได้เยอะเหมือนกัน แล้วก็ เอลแดงเนี่ยก็ damage ที่ได้รับจากท่าไม้ตายเนี่ยลบ 50% ยกเว้นศึกทำลายล้างกับ PVP ไม่แน่ใจนะว่านี้ นั่นก็น่าจะดีเหมือนกันนะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาไปลงอะไร damage ทำให้ตายลบ50เนี่ย สเต็ก ก็เพิ่มอัตราได้รับวัตถุดิบเสริมพลัง costume และวัตถุดิบวิวัฒนาการเนี่ยจากศึกทำลายล้าง 100% โอ้ ผมว่าอันนี้ดีนะ อันนี้ดี ดีดีดี เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีของทำ costume แล้วก็วิวัฒนาการแล้วด้วย อันนี้ถือว่า ดีเลยนะ สูตรนี้ ก็ ของเนี่ยจะได้จากศูนย์แลกเปลี่ยนสงครามบอสกิจกรรม แล้วก็พาเลทบอส นะตามนั้น แล้วก็จะมีรางวัลบอก อ๋อแล้วก็นี่ กิจกรรมตกแต่งโรงเตี๊ยม festival นะฮะ ก็ นะฮะ โดย Effect Set เนี่ยก็จะเพิ่ม การคำนวณยอดขายของฮอก 1% เอ๊ะ ผมไม่แน่ใจว่าของเก่าเนี่ยมันเพิ่มเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเพิ่มเท่ากันก็อยู่ที่ความสวยงามแล้วนะ แล้วก็เพิ่มอันที่2เนี่ยโต๊ะ ก็เพิ่มปริมาณได้รับค่าความชื่นชอบจากการมอบของขวัญ 2% อันนี้ก็ดีนะฮะ แต่ อันเนี้ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าของเก่าเนี่ยมันให้กี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่ถ้าเกิดได้เท่ากันก็เหมือนอันบนนะฮะ แล้วแต่ความสวยงาม แล้วก็อันนี้ได้รับหินเสริมพลัง 5 ชิ้นจากการคำนวณยอดขาย 1 ครั้งต่อวัน เอ๊ะ ถ้าจำอันนี้น่าจะดีนะ จำไม่ผิด ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย น่าจะยังไม่มีเอฟเฟกต์นี้มั้งฮะ ถ้าผมจำผิดไงก็ขอโทษด้วย แล้วก็มีกิจกรรมแลกเปลี่ยนนะฮะ ก็ของที่ได้จากบอส สัตว์อสูร ตามนี้แหละ แล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ ถ้าดูแล้วสุดท้ายนี่ก็ สำหรับใครที่เล่นในมือถือเนี่ย ก็มีรูเล็ตหอคอยโซคาเลสเนี่ย จาก 3 ครั้งเนี่ยเป็น 5 ครั้ง แล้วก็สุ่มฟรี 1 ครั้งเนี่ยเป็น 2 ครั้ง ก็ใครเล่นในมือถือแล้วก็ดูโฆษณาน่ะ ก็ได้ฮะ รูเล็ตนี่ก็มีโอกาสได้เพชรเนี่ยวันอย่างน้อยก็วันละ 5 เม็ดเนี่ยเพิ่มเติมนะ ก็ดี แล้วก็กิจกรรมสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเรื่องเล่าสำหรับวิญญาณ หรือสำหรับ หรือก็คือกิจกรรมแจกเพชรฟรี 2 เม็ดอาทิตย์ละครั้งนั่นแหละฮะ ก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะฮะ 2 เม็ด แล้วก็เพิ่มฟังก์ชันข้ามขีดจำกัดต่อเนื่องสำหรับอัศวิน เนี่ยก็คือ ใส่ของตามนี้แล้วก็คือสามารถบวกเป็นเวล100ได้เลย ก็ถือว่าสะดวกสบายขึ้นนะก็ดีแล้ว แก้ไขไม่ปรากฏในการลงทะเบียนโอเค อัปเดตทั้งหมดก็ประมาณนี้นะ แล้วนั่นก็เป็นอัปเดตทั้งหมดของสัปดาห์นี้นะ ใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะว่าตัวใหม่เนี่ยน่าเปิดไหมหรือว่ามีข้อมูลอะไรเสริมก็ คอมเมนต์ใต้ด้านล่างคลิปได้เลยนะส่วนวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ